ครับสวัสดีครับ จากศูนย์เกรียงไกร พัฒนานะครับสาขาขอนแก่นนะครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีการประกอบเครื่องฉีดน้ำนะครับตัวนี้นะครับหลายๆคนอยากให้เราทำคลิปนะครับแล้วก็จัดทำคลิปให้เลยVALU V1 นะครับผม VALU V1 ก็คือหลังจากที่เราถอดชุดปั๊มออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จะประกอบยังไงนะครับก็อันดับแรกก็ ใส่ตัวนี้นะครับจานดันลูกปืน swash plate นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ไม่มีแหวนรองนะครับตรงใต้นี้ไม่มีแหวนรองนะครับเห็นถามหลายคนมากเลย ก็ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดลูกปืน swash plate นะครับ3ลูก ชุดลูกปืน swash plate นะครับ เช็ดทำความสะอาดตัวนี้จะเป็นจานล่างนะครับรองลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวลูกปืนนะครับมันจะมี2ด้านนะครับดูดีๆนะครับมีด้าน ทางลูกฝั่งฝาครอบลูกปืนแล้วก็ฝั่งนี้ลูกปืนนะครับให้เอาฝั่งนี้นะครับลง ต่อไปนะครับก็เป็นจานเพจนะครับจานเพจไว้ดัน ใส่นะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็น เสื้อปั๊มนะครับเสื้อปั๊มก็จะประกอบไปด้วยซีน้ำมันนะครับซีน้ำมันเป็นแบบไหน เพราะว่ามันจะมีสีน้ำมันกับสีน้ำนะครับ สีน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสีน้ำมัน เห็นไหมครับ สีน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นมี โดโดขึ้นมานะครับเขาจะเรียกสีน้ำมันนะครับส่วนสีน้ำเป็นแบบไหน สีน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับสีน้ำ จะเป็นเรียบๆนะครับ สีน้ำอยู่ตรงไหนนะครับสีน้ำจะอยู่ตรงปั๊มบนนะครับ นะครับ ก็ ประกอบเข้าไปนะครับประกอบเข้าไปถึงขั้นตอน test ลูกสูบนะครับ test ลูกสูบตัวนี้จะเป็นลูกสูบนะครับแล้วก็สปริงลูกสูบก่อนเราจะนี้เราก็ test ก่อนนะครับ test ดูนะครับถ้าขยับได้อย่างนี้นะครับดันเอามือดันนะครับถ้าขยับได้อย่างนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าขยับไม่ได้ก็แสดงว่ารูฟิตนะครับรูฟิตก็ ต้องควนนะครับนิดหน่อยนะครับต้องขยับได้อย่างนี้3ลูก นะครับต้องขยับได้นะครับ ทั้ง3ลูกไม่ฝืดนะครับต้องให้มันแบบ ดันได้สะดวกสะดวกนะครับ นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ3ลูก เทสแล้ว ใส่ฝานะครับ ก็ขันสกรูเลยนะครับ ฝานี้ก็ต้องขันทะแยงมุมนะครับขันข้างในข้างหนึ่งก็จะเข้าไม่พร้อมกันเดี๋ยวทำให้ น้ำมันรั่วนะครับ ก็ได้แล้วนะครับเป็นชุดปั๊มกลางนะครับผม เดี๋ยวเรามาเทสเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบฝาบนนะครับว่าตัวลูกสูบเนี่ยขยับไหมนะครับ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองเทสดูนะครับดูตรงตัวลูกสูบนะครับ แล้วก็ขยับได้อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย มีจังหวะนะครับครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ สมบูรณ์นะครับเครื่องสมบูรณ์ก็สามารถใส่น้ำมันเครื่องได้ก็จุดเติม ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เติมเข้าไปเลยครับ น้ำมันเครื่องของเราก็จะเป็น น้ำมันเครื่องเบอร์40นะครับก็สามารถเติมเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ ส่วนปริมาณการเติมนะครับปริมาณการเติม ก็จะ พูดนะครับ จะอยู่เหนือตัวเพจลูกปืนนิดนึงนะครับผมให้มันสูงเท่ากับเพจลูกปืนนะครับเรามอง ก็จะเติมอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ขันแน่นได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบปั๊มบนนะครับก็คือเช็คดูที่ชุดซีลนะครับ ซีลน้ำให้ดีนะครับก็คือ จะต้องเป็นลายหงายนะครับเป็นลายหงาย เป็นลายคว่ำนะครับไม่ใช่ลายหงายลายคว่ำนะครับอยู่ออกมานะครับ อันดับแรกนะครับก็ใส่ ตัวดันซีลนะครับ ตัวดันซีล3ตัว แล้วก็ทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง ได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น ปั๊มบนนะครับ ปั๊มบน ก็ขันได้เลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการประกอบ ปั๊มน้ำVALU V1 นะครับผม ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนก็ฝาก กดติดตามเราด้วยนะครับ แล้วเราจะมา ซ่อมตามคอมเมนต์ที่อยากให้เราซ่อมสินค้านั้นๆนะครับผม